สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาหาหอยอีกแล้วนะครับ พาทุกคนมาหาหอยนะ ช่วงนี้หาหอยไปก่อนนะ ไม่ได้ลองหาปลาเลยนะครับทุกคน นี่พามาดูหอยนะครับทุกคน ใครรู้ชื่อบอกด้วยนะครับ นี่ข้างหน้านี้ครับ ดู นี่นะครับทุกคน เห็นไหม นี่หามาแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับทุกคนจะมีไหม ปกติมันจะอยู่เป็นกลุ่มๆนะครับทุกคน ดูนะครับ ที่นี่ผมเรียกหอยกะทินะครับ ที่อื่นนี่ครับ ตรงนี้มีเยอะเลยครับ ดูทุกคน นี่นี่นี่ นี่นะครับ ดูครับทุกคน ตรงนี้สองตาเลย หนึ่งครับทุกคน นี่ตาหนึ่ง ว้าว ดูครับ เอาไปทำเหมือนเป็นหอยลายก็ได้นะครับทุกคน นี่นี่ เห็นไหมครับ โอ้ ตรงนี้เยอะเลยครับ สุดยอดครับทุกคน ดู ชอบฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ นี่นะทุกคน พาดูหอยนะครับ พามาหาหอยนะ ดูไปยาวๆเลยครับวันนี้ นี่ทุกคน นี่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  เห็นไหมครับ ข้างหน้าเลย ที่เป็นรอยเนี่ยครับ ใช่หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับทุกคน โอ้ ตาใหญ่ด้วย อึ๊บ นี่ครับทุกคน ว้าว ตาเบ้อเริ่มเลย นี่ครับทุกคน เต็มนะครับ นี่ครับข้างหน้าด้วย นี่ครับ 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 เห็นไหม เดี๋ยวงัดให้ดูนะครับ ดูนี่นะครับ เห็นไหม สุดยอดเลยครับ หอยทั้งนั้นเลยครับ เยอะมากครับทุกคน โอ้ย นี่ตาหนึ่งครับ นี่ นี่ครับทุกคน โอ้ นี่ตาใหญ่ครับทุกคนดู นี่ครับทุกคน เต็มมือแล้วนะครับแป๊บเดียว นี่ครับ ดูครับทุกคน เต็มมือแล้ว นี่นะครับทุกคน สุดยอดเลยนะครับ ชอบฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ